ครับ อืม ได้ตรวจคำควันดำ
ตรวจไปแล้ว เดี๋ยวเจ้าเดี๋ยวเจ้าไม่ตรวจไปแล้วไหม
ต้องรอพิกอัพรอ
นี่ก็ มาได้ไปทั้งปุ่นครับ
บ่ใจรถบรรทุกสำรวจบ่ได้ฮะมันเนาะ
คือในโค้งเมื่อกี้ก็ ตรวจได้นะ
อืม
ถ้าเป็นปิกอัพนะตำรวจ
อืม
เดี๋ยวนี้ก็เรียน
ได้ตรวจคำควันดำ
ตรวจไปแล้ว เดี๋ยวเจ้าเดี๋ยวเจ้าไม่ตรวจไปแล้วไหม
ต้องรอพิกอัพ
รอหลักฐานจดทะเบียนใช่ไหม ป้ายแดงเนาะ เดินทางไปไหนครับ
มา หน้าเนี่ยครับ
และศูนย์ออกศูนย์ไหนอะรถอ่ะ Chiang Mai ครับ Chiang Mai เหรอคือตัวแทนจัดการเรื่องจดทะเบียนให้เรียบร้อยครับคือเอาอย่างนี้นะ วันนี้เราว่ากล่าวตักเตือน นะครับไอ้ใบอนุญาตใช้รถเนี่ย มันเขียนก็มีประโยชน์ในทะเบียนเซ็นก็ไม่ได้เซ็นสักอย่างตรงนี้นะ
กันนี่ ไป Chiang Mai เหมือนกัน
ก็อย่าลืม
นี่นะครับ
อ๋อ
นี่เบิ้ลกล้องกันครับ
เวลา ตรวจค่าครั้งที่สองที่มันไม่ตรงกันเพราะว่าครั้งแรกกับครั้งที่สองเวลาเบิ้ลมัน
อันนี้อันนี้บอกเกินเนาะครับเนาะ
บ่เกินครับบ่เกินครับ
ค่าเยอะเท่าไดครับ
หางยาวหน้ามาครับ หางยาวหน้ามาครับ เร็วเบิ้ล
ทางสำนักงานขนส่งจังหวัดน่านครับก็ได้ จัดชุดผู้ตรวจการขนส่งนะครับออก ตรวจสอบยานพาหนะนะครับโดยเฉพาะเรื่องของ มาตรการ ตรวจสอบควันดำของรถนะครับซึ่งก็อย่างที่ทราบกันดีปัญหาเรื่องหมอกควัน เรื่องของมลพิษจากการใช้รถยานพาหนะนะครับก็ช่วงนี้เป็นช่วงฤดูแล้งนะครับซึ่งก็จะมีการใช้รถใช้ถนนค่อนข้างเยอะนะครับแล้วก็ปัญหาเหล่านี้นะครับเราก็มีการสุ่มตรวจรถที่ใช้บนทางนะครับถ้าหาก พบรถที่มีค่าควันดำยังไม่เกินมาตรฐานเนี่ยเราก็จะแนะให้คำแนะนำเจ้าของรถไปปรับปรุงแก้ไขรถนะครับถ้าหาก พบรถควันดำที่เกินมาตรฐานตามมาตรการที่กรมการขนส่งทางบก ได้ กำกับดูแลเรื่องความ พร้อมของรถที่จะนำมาใช้บนทางเนี่ยก็จะมีการพ่นห้ามใช้รถนะครับแล้วก็เจ้าของรถต้องนำรถไปปรับปรุงแก้ไขแล้วนำรถกลับมาตรวจสภาพรถถ้าหากผลการตรวจสอบว่าพบว่าควันดำเนี่ยอยู่ในเกณฑ์มาตรฐานเราก็จะให้อนุญาตให้ผู้ประกอบการขนส่งสามารถนำรถไปใช้ตามปกติได้นะครับ